ในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ผ่านมานั้น ได้มีบุคคลที่คอยช่วยเหลือประเทศชาติเอาไว้มากมายหลากหลายด้านด้วยกัน แต่มีสตรีเพียงผู้เดียวที่ได้ริเริ่มการช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้อย่างจริงจัง ท่านคือหม่อมงามจิต บุรฉัตร ณ อยุธยา ท่านเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นธิดาของพันโทพระสารศาสตร์พลขันธ์และนางสวัสดิ์สารศาสตร์พลขันธ์ มีพี่น้องร่วมกันสี่คน โดยตัวหม่อมงามจิตได้จบมัธยมศึกษาปีที่ แปด จากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และได้รับประกาศนียบัตรเทียบเท่ามัธยมศึกษาของประเทศฝรั่งเศส และได้ศึกษาต่อคณะเภสัชกรรมที่มหาวิทยาลัยซอร์บอนกรุงปารีส จนจบปีที่ สาม สามารถพูดได้ถึง สาม ภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน และภาษาฝรั่งเศส หม่อมงามจิตนั้นเป็นคนที่มีทัศนวิสัยกว้างไกล มีความเสียสละ และมีความมุ่งมานะเป็นอย่างมาก โดยได้ริเริ่มโครงการการกุศลมาเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี โดยมีผลงานในการก่อตั้งมูลนิธิมากมายอาทิเช่น มูลนิธิจิตน้อมเกล้า มูลนิธิช่วยเหลือคนพิการ นอกจากนี้ยังได้เป็นประธานสภาสตรีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งอีกด้วย โดยบทบาทสำคัญที่ท่านได้กระทำมีดังนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านได้ยื่นข้อเสนอระหว่างการประชุมกรรมการอำนวยการสภาสตรีระหว่างประเทศ หรือที่เรียกว่า ไอ ซี ดับเบิลยู ที่กรุงปารีส ว่าขอให้ช่วยรักษาความสงบของโลก อย่าให้เกิดการข่มเหงรังแกกัน ไม่ว่าส่วนไหนของโลกก็ตาม ในปีต่อมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หม่อมงามจิตได้จัดงานฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปีของสภาสตรีระหว่างประเทศ และจัดสัมมนาเรื่อง Women in Development ซึ่งเจ้าหญิงซอนยา พระชายาของมงกุฎราชกุมารนอร์เวย์ เสด็จมาร่วมฟังการสัมมนาณกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ด้วย จากผลงานที่ผ่านมาทั้งหมด ทำให้หม่อมงามจิตได้รับการยกย่องจากยูเนสโก และได้รับการบันทึกชีวประวัติลงในหนังสือชื่อ The World Who Who of Women จนกระทั่งถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านได้จากไปอย่างสงบ ทำให้มีการก่อตั้งมูลนิธิหม่อมงามจิตขึ้นมา เพื่อเป็นการรำลึกถึงท่าน และช่วยเหลือสังคมจวบจนปัจจุบัน จงปฏิบัติต่อผู้อื่นตามที่เราต้องการให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเรา ด้วยใจที่เมตตากรุณา ยิ้มรับทุกสถานการณ์ทุกประเภท ทั้งดี ทั้งร้าย ด้วยความมั่นใจว่าเหตุการณ์ร้ายนั้นมักจะมีสิ่งที่ดีตามมา ให้นึกถึงผู้อื่นในทางที่ดี และในเจตนาอันดีของเขาเท่านั้น หม่อมงามจิต บุรฉัตร ณ อยุธยา